ສຳບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ฮะ หญิงแม่ไปแล้ว สวัสดีวันพระทุกคน ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອີ່ແມ່ຊິເອົາຂຶ້ນເທິງເລີຍຕິ. ໂອ້ຍ ຫຍັງວະ?
ເຂົາເຈົ້າວ່າເຮັດເບິດ ຢ້ານບໍ່ພໍກິນນະ ຍັງເອົາ ຊິເອົານີ້ມາແກງ.
ก็ทำไปสิ
ถามมึงแล้ว มึงบอกว่าไม่ต้องทำหมด
เอ้า ก็กูไม่รู้อะ ปกติก็เห็นกับข้าวมาสมทบกัน
มีแต่ข้าว ไม่มีกับ เขาบอก
จบ โอเคนะ สุกแล้วนะเธอ
ເອົາໄປແລ້ວໄປກິນໄດ້ໄໝ ເຂົ້ານຳເຂົາເຈົ້າແລ້ວ.
ບໍ່ຢາກເດ້.
ຍໍໄປແລ້ວ.
ຈັກຢາກຫຍັງ.
ມີໜຶ້ງເຫັດ ແລ້ວກະປີ້ງໝູ ໝົກໜໍ່ໄມ້ຕອນເຊົ້າ ตอนเที่ยงก็จะมีน้ำตกหมู แกงไก่ อันนี้จะเป็นไตไก่กับน่องไก่ เขาบอกแกงใส่ แกงอ่อม อ่อมใส่
ນ່ອງໄກ່ນະຊິແກງບໍ?
แกงใส่กับไตไก่อันนี้
ເອົ້າ ມັນຊິອອກມາແນວໃດວະ?
ເອົາ ມັນກໍແກງໄກ່ອ່ອມໄກ່ທົ່ວໄປ.
ຈັກ ອອກໄປ ມາຖືກກັນກັບອີເອື້ອຍ ໝາໂຕນີ້ນະ ໜຽວກະໂຕກະໂຕເດ້. ຮ້ອນແຕ່ເຊົ້າແຕ່ສ່ຽວນີ້. ຢູ່ທາງບ້ານເຮົານະຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງນີ້ເພິ່ນບໍ່ຕົກ. ຜັກອີ່ຫຍັງແດ່ເບາະ ຄືມາເຕັມກະໂຕກ.
ຜັກຫອມ ผักชี ผักกะหล่ำ แตง ดอกแค
ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ. ອຸ້ຍ.
ກູຂັດຈົນວ່າ
ຄືນັ້ນແທ້.
ບໍ່ໄດ້ ກູລ້າງອັນນີ້ຢາງຈົນອັນນີ້ເບິດລະ ซื้อใหม่ อันนี้ไม่มี ກູຂັດຈົນວ່າເຂົາເຈົ້າອັນນີ້ໝົດແລ້ວ ຈົນປີ້ງບໍ່ໄດ້ ກູມານັ່ງຂັດ ບໍ່ມີອັນຖ້ວຍຂັດໝໍ້ ອັນນີ້ຄີບກໍໄມ່ມີ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າເຊົ້າກັບຫຍັງເນາະຈ້າ?
ซอยหมูเพิ่ม
กินกาแฟลงไปเมื่อกี้นะ ກະເລີຍບໍ່ຢາກ. เฮ้ย สุดหล่อ ຢາກກິນນ້ຳເຢັນເດ້. ย่างหมูไฟลุก นางกำลังจะทำน้ำตก
ตกไทรโยค
น้ำตกแมวที่ร้องแงวแงวอยู่เมื่อกี้ ไปไสแหละ หือ <laughs> ມັນຮ້ອງແງວແງວກັນເລີຍ. ตู้กับข้าวในตำนานทุกคน ໂຕນັ້ນແຮ່ງກະສິມັນສາຄອນ.
ກໍມັນຕິດມັນນະ.
ໜັງມັນນະ ແຮ່ງກະສິບໍ່ໄຟລຸກກວ່ານີ້ຕິ. ຊື້ນ້ຳແຂງມາໃສ່ກະຕິກເດີ້ ອາກາດມັນຮ້ອນນະ.
ไม่ไหว ร้อนมาก
ພີ່ນ້ອງຈ້າ ຫົວສີຂຽວນີ້ເດ້ນີ້.
ມັນຫຼອນສີກໍເປັນ.
ຫົວສີຂຽວ ຫົວສີຂຽວນີ້ ຂອງເຮົາກໍອອກມາສີແດງນີ້ ຕໍ່ໄປກໍມັນຊິກາຍເປັນສີທອງ ສີກັດແລ້ວໄດ໋ເນາະ.
ສີອັນນີ້ບໍ່ທົນ.
ທາງເຈ້ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນວ່າ ข้ามมาเลยจะย้อมให้ฟรี ວ່າຊັ້ນ. ขอบคุณครับเจ๊ ມາຍ້ອມຕອນນີ້ເຂົາກໍມອງເຮົາແບບແປກໆນະ มึงเป็นตัวอะไร ພໍເບິດເທດສະການສົງການແລ້ວກໍ ເຂົາຊິມອງເຮົາແປກໆ มึงเป็นตัวอะไร
มึงมาจากไหน
มาจากไหนหรอ ເທີຊິຫັ່ນແລ້ວແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຫັ່ນໄວ້ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນເຮັດ.
ສັງຄັງ ສົ້ງຂາຍາວມຶງບໍ່ໃນຫ້ອງນ້ຳອະ? ຫື?
ຈັກເດ ຫຼືວ່າກູລືມ.
ນະ ວ່າຢູ່ມື້ຄືນນີ້ ເຂົ້າໄປຄືບໍ່ເຫັນມີສົ້ງຜູ້ໃດ. ไปดูสิ ໄປເບິ່ງແມ.
อันนี้ก็พออันนั้น
กินอิ่มแล้วคุณแม่
อิ่มแล้ว สบายดีพี่น้อง หากับแรกเลิกพาเขาพี่น้องเอ้ย
ลูกสิกินต่อ
โดย
ลูกหากอาบน้ำแล้ว ลูกบ่ไหว
นั่นแหละจะ
ลูกฮ้อน ไม่ไหวจริงๆ
มาตั้งนี่ลูก แล้วที่เพิ่น
มา
กินต่อ
ปลา
มาแล้วบ่
อันนี้บ่ได้น้อยแล้ว พอเราเมื่อ
อ๋อ
ลาบแล้วมันก็เกือบเต็มกระซ้ำเลยนะ
ใช่ ลาบโลด
มาเลยแม่ ตั้งไว้ นี่ ของกินยังไม่ตาย
กินแล้วข้าวนะ ไปกินไหม ทุกคน มันน่าอร่อยมากเลยนะ หมกหน่อไม้ หน่อไม้กับหน่อไม้เลี้ยงน้อง
หมูซื้อมาจากกิโลนะ ประมาณ 4 โลบ่
สอง
สองนี่ก็สิหลาย
เอ้า
หมูมันขัด
2 โลปลาย 2 โล 4 130,000 130,000 ผักหอม ยังนี่ ยอดผักติ้วบ่ โอ้ย ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย มาแล้วไปเบิ่งเด้อกางเกงนะ เดี๋ยวเพิ่นสิลืมซะ
ตกหมูเป็นกะละมัง
มื้อนี้เป็นวันพระพี่น้อง
สวัสดี
เห็นอัน
วันพระมาทำกับข้าว อุ๊ย ต่างแดน
เบิ่ง เบิ่ง
เอาลูก
ออกไปแม่ ดื้อดื้อ ดื้อ เว้ย แบ้แถวนี้บ่ได้ย้านหมาเด้ แบ้แถวนี้ ในบ้านเฮา โอ๊ย มันจะเอิ้นใส่ และหนีตาย แม่อีมินมันกินบ่
คือจะมากินข้าว
หากะอาบน้ำมาใหม่ๆ พี่น้อง ก็จั่งว่าไฟก็บ่ได้หลาย มันบ่โล่งเนาะเฮ้ย นี่ทางนี้เนาะ น่าสิเอาออกนี่
แออัด
มันต่ำ ฝนบ่สาดปานใดดอก ผ้าอยู่พู้นเด้อ อยู่ข้างห้องน้ำ พาดไว้นะฮะ มันไปอาบน้ำนะ เริ่มจะอาบเหงื่อแล้วมึงนะ
สิแกงไก่
ใส่ดอกแค
อ่อมไก่ใส่ดอกแค
รักนะ แคด้วย ดอกแค ทุกคนรอกินข้าวเที่ยงเด้อ หม่ามี้จะทำน้ำตกหมู
อ่อมไก่ใส่ดอกแค
น้ำตกหมูกะตอนบ่เริ่มเทิ่ม
จุใจไปเลย ทำกับข้าวต่างแดน จะทำยังไงให้เขาติดใจกับข้าวเรา ต้องเน้นหมูเนื้อชิ้นโตๆ เต็มกะละมังหมดแล้วเนี่ย ยังบ่ทันได้ครึ่ง
ต้องเน้นแป้งนัวสิ
อุ้ย เบิ่งเนี่ยแป้งนัวเขาเจ้านะ
โอ้ย เว้าหลาย
เม็ดเท่าพีเท่าพี
เม็ดส่ำนิ้วก้อยนี่
คือสิหยำกะลาบกะลาบอยู่
เวลากินน่ะ ปั้นหยำน้ำตาลพี่น้องเอ้ย
นั่งข้างไฟให้หมดเว้าน่ะฮ้อน
ฮ้อน
แล้วก็อาบน้ำ
เหงื่อไหลตามโต เออ แต่กี้เด้ อีพ่อเราอันนี้เฮ้ย เราเอาไม้มาตีซื่อๆ ตรงนี้นะ
เออ แบบเป็ดไก่มันเข้าเนี่ย
มันต่ำ แล้วก็สิเฮ็ดทรงแบบนี้แหละ เปิดทางนี้
ต่ำแล้วมันฮ้อน
บ่คือครัวเฮานะ ขนาดครัวเฮาอะ เปิดบ่ทุกด้านนะฮะ ครัวเฮานะ ยังฮ้อนเลย แป้งนัวพี่น้องเอ้ย ว่าบ่แล้ว เขาเจ้ากินแป้งนัวเม็ดใหญ่
บ่ เฮาก็ห่อมาอยู่เด้ของเฮา
เออ ใส่แล้ว ใส่แล้วเป็นกระปุกแล้ว อีแม่สอนมาก้อยอันแจ่วให้กินบักแงวมื้อนั้น เพราะว่า อีแม่สอนเทแป้งนัวลงไป เฮิงอะไรยังบ่ละลาย เมือง ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ ถ้าเม็ดน้อยนะ โอเค พี่น้องเอ้ย เฮาเคยกินเม็ดน้อย ตราถ้วยทองค่ะเด้ เฮาเคยกิน อันนี้เขาเจ้ากินตราจอง เฮ้ย ตราจองหรือมันตราทัพพี
ตราทัพพี บ้านเฮาเอิ้นจอง
เอ้า ในซองมันก็ตราจองบ่แม่นติ
แม่นบ่
เออ แม่นบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่ ว่าในซองมันเขียนว่าตราจองบ่
จอง
หรือจั่งใด
ใส่ชื่ออัน นามในลาวอะ จอง
เออ เฮาคือบ่เคย เออ อันนี้เว้าอีหลีเด้อ เว้าตามตรง เฮาบ่เคยได้ยินว่า
กาจอง กาจอง
เฮาบ่เคยได้ยินว่า ผงชูรสตราทัพพี มีบ่วะ แม่นติ ในใส่ถุงมันคือบ่มี
บ่เห็นแต่เขาเจ้าเท
เบิ่งสิเข้าไปเสิร์ชในเน็ตก่อนแป๊บหนึ่ง บ่มั่นใจ พี่น้อง เฮากำลังสิเสิร์ชอยู่ในอัน ผงชูรสตราจอง โอ้ย มันบ่ขึ้น มึงฟังกูแหน่ กูเกิล มึงฟังกูแหน่ ผงชูรสตราทัพพี
บ่ขึ้น ตราจองแดง
เน่ามึง เฮ้ย มันบ่ได้เอิ้นว่าตราจองนะ มันเอิ้นว่า อิหยังอันนี้สู
แต่ลาวมันจะเอิ้นกาจองแดง กาจองแดง
ราชาชูรส
เออ ราชาชูรส
เอิ้นว่าราชา
แม่นบ่ คือคนละอย่าง ราชา
อายิโนะโมะโต๊ะเฮากินนะพี่น้อง
มันมีอยู่สามยี่ห้อ
ส่วนมากนะ พี่ป้าน้าอาเพิ่น
สามยี่ห้อ อายิโนะโมะโต๊ะ
ฝากมาให้นะ มีแต่อายิโนะโมะโต๊ะหลายยี่ห้ออยู่ได๋ ตราทัพพีคือบ่เห็นมี มันเอิ้นว่าตราช้อนว่าซั่นเฮ้ย
เออ ช้อนนั่นแหละ
ตราช้อน เอ้า
ตราอันหนึ่งนะ อย่างนะ
ช้อนจั่งใดวะ กูเห็นจอง <laughs> กูเห็นเป็นจองนะ
ตรารัชดา อย่างนะ อย่างนั้นเมื่อกี้ ที่เป็นอันรูปสดาเด้ อันนี้ห่อหนึ่งอะ
โอเคพี่น้อง สรุปแล้วอันบ่มีตราทัพพีเนาะ แต่เป็นมีตราช้อน แต่ว่าที่เฮากินกันน่ะ <coughs> แถวเขตเฮา ขึ้นมาทางเหนือน่ะ เขาเจ้ามักกินอันตราอันจองเนาะ เออ จองหั้นแหละ เอิ้นง่ายดี แถวเฮาน่ะกินอายิโนะโมะโต๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ แล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ